สวัสดีครับ TSL Speaker ครับผมมื้อนี้ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับตู้ตัวใหม่นะครับสองคูณสองนะครับ Gripen สองคูณสอง by TSL Speaker นะครับ รูปร่างก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นขอบเหล็กนะครับผม ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับ ชุดแขวนจะเป็นตัว C ประกับนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานในการใช้งานนะครับ ดูด้านในนะครับ เราทำสีทั้งใบนะครับ ตรงกลางนะครับ ใส่ปากไลอาเล่นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านในด้านนอกก็จะทำสีนะครับ ตัวนี้เป็นปากโหลดนะครับ โหลดไม้นะครับผมใส่ สิบสอง นิ้ว สอง ดอกนะครับผม เราทำสีทั้งหมด ทั้งใบนะครับ ข้างๆก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับ หูจับเหล็กทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้คือด้านในนะครับ ตัวที่ใส่ดอกลำโพงนะครับ เราก็จะทำสีเพื่อ กันเชื้อรานะครับ เวลาเชื้อราขึ้นตรงไม้มันจะมาจับที่ดอกลำโพงนะครับเฮากับเฮ็ดสีป้องกันไว้นะครับ ใส่ตะแกรงเหล็กเข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วน ไลน์ ให้แอดเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ด ขอบคุณครับผม